สวัสดีค่ะ ชีวิตติดดินมันนี้เดี๋ยวพามาหว่านข้าว บรรยากาศพอกำลังหว่าน โดยใช้เครื่องพ่น บรรยากาศโดยรอบนะคะวันนี้ วันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด เบิ่งบรรยากาศ เขาเพิ่งมาฮอดค่ะ พอมาฮอดโดนละนะกำลังไปทุ่งใหม่ ป่ะเดี๋ยวพาไปเบิ่ง เออโอ้ยลงรถบ่ได้ อึบโอะมา เอา เห็นบ่ เห็นเม็ดข้าวบ่ บ่ย่างได้วะ <laughs> แดด เราจะอยู่ร่มกันนะคะวันนี้ โอ้มึงพอดีกินข้าวเลย อืม อืม ระบบการซูม คูณสามไปเลย ใช้เครื่องพ่นมันก็สิได้ไวกว่านิดนึง แต่กี้เราก็ใช้คนย่าง ข้าวหยังบุนี่ ข้าวเหนียวข้าวจ้าว บ่วิดหิบ่วิดวิดจ้าวดอก ไปพ่อสู้สู้สู้จ้ำพ่อจ้ำ มาแล้ว โอ้ย ขิวน้ำมันหึ <laughs> เออ นี่อะ โอ้ยหน่อยหนึ่ง นี่หน่อยหนึ่ง
เอาไหม เอาว่า
เอา
เดี๋ยวให้หนึ่ง
โอ้ยเอา เดี๋ยวให้เลย
บอกว่าพอใส่ถังนี่เดี๋ยวให้
โอ้ โอ้กาให้ละถัง เขายังนี่ เขาจ้านั่นว่าวิทย์เจ้า ไอ้หมูท่านมาบ่ ไอ้อันนั้นบ้างไอ้กรีดยางอยู่บ่
เดี๋ยวมีมาทาง
รถไถต่ำเลย นี่ รถมัน พ่อเฮ็ดขับสองคือขับสี่ รถไถ ขับสองคือขับสี่ ขับสี่มันคือบ่กระเด็นกระดอนคือตะกี้วะ รถไถแต่เกาเบียวมาโอ้โห วิว่าแม่นนั่นวิว่าแม่นขับสอง แต่เกาเบียวมาว่าแม่นนั่น เรียนอยู่ทางอุกกาบาต ครับอันนี้ เบิ่งทางมาเนี่ยฮะ บ่เลี้ยว มาเกียร์หยังมาเกียร์ให้ ให้สี่ พุ่น พุ่นแล้วให้สี่พุ่นแล้ว นี่บีมาเปลี่ยนเกียร์บางอัน รถไฟฟ้าไม่ใหญ่นี่บียันบีต่ำของเราเนี่ย จอดเห็นว่ารถไฟฟ้าจอดก็จอดอันนี้เนาะแต่ว่าเขาจะไปจอดแอบไปอยู่ดอกแต่ว่าก็ย่านต่ำเขาขี่บ่แข็ง เบิ่งหินเอ้ยเบิ่งดิน ทางทางเขาหน้าดินแดงพุ่นเด้อค่ะ <laughs> อันนี้ป่ายางเขาเจ้าค่ะ